สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราอยู่ในหน่วยที่2นะครับเรื่องของสารละลายนะครับ ซึ่งบทเรียนที่เราจะศึกษากันในบทนี้นะครับเนาะก็คือบทที่1นั่นเองนะครับคือองค์ประกอบของสารละลาย และปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้นั่นเองนะครับ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับเป็นภาพของของเหลวใสนั่นเองนะครับ ของเหลวใสทั้งหมดเนี้ยนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ บางขวดก็จะนะครับมีสีสันสวยงามนะครับ บางขวดก็อะไรก็ใสนั่นเองนะครับ ไม่มีสีนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ของเหลวนะครับทั้งหมดเนี้ยเหมือนกันคือนะครับมันใสแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ นักเรียนคิดว่าสารเหล่านี้มีองค์ประกอบเพียงอย่างเดียวหรือองค์ประกอบหลายอย่างครับนะครับ ถ้าเราอยากทราบว่า ของเหลวเมื่อกี้นะครับเนาะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เราสามารถดูได้ตรงฉลากข้างบรรจุภัณฑ์นั่นเองนะครับ เช่นน้ำแดงขวดนี้นะครับ นักเรียนก็ดูได้นะครับจากฉลากว่าส่วนประกอบที่สำคัญคือ 1 น้ำตาลเห็นไหมครับสารควบคุมความเป็นกรดนะครับ วัตถุกันเสีย สารให้ความหวานนะครับเนาะสีสังเคราะห์เนี่ยนี่คืออะไรครับ ตัวอย่างของนะครับของส่วนประกอบนะครับของน้ำแดงขวดนี้นั่นเองนะครับ ส่วนของเหลวชนิดอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนก็สามารถดูส่วนประกอบได้ข้างฉลากบรรจุภัณฑ์นะครับของของเหลวชนิดนั้นๆนั่นเองนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษากันในบทเรียนนี้นะครับครูขอทบทวนความรู้ก่อนเรียนของนักเรียนก่อนนะครับ โดยให้นักเรียนพิจารณาข้อความที่ครูให้มาเนี่ยว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะครับ ข้อความแรกครับ สารละลายมีทั้งที่เป็นสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมข้อความนี้ถูกหรือผิดครับ ข้อความนี้ทำไมครับผิดนั่นเองนะครับ เพราะสารละลายเป็นสารเนื้อเดียวเสมอนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามีองค์ประกอบนะครับผสมกันอยู่นะครับ หรือตะกอนเนี่ยนะครับ สารนั้นจะไม่ใช่สารละลายแล้วนะครับมาดูข้อความที่2ครับ สาร2ชนิดนะครับ เมื่อผสมเป็นสารเนื้อเดียวกัน แสดงว่าเกิดการละลายกันเสมอ ข้อความนี้ถูกหรือผิดครับ นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดครับ ข้อความนี้ก็ผิดนั่นเองนะครับ เพราะสาร2ชนิดนะครับ เมื่อผสมกันแล้วนะครับ อาจจะเกิดการละลายกันเสมอ อาจจะไม่ทำครับไม่เกิดการละลายเสมอไปก็ได้นะครับ แต่อาจจะเกิดอะไรครับ ปฏิกิริยาขึ้นก็ได้นะครับ ข้อความที่3ครับ น้ำแข็งเมื่อเปลี่ยนเป็นน้ำแสดงว่ามีการละลายเกิดขึ้นนะครับ ข้อความนี้ถูกหรือผิดครับข้อความนี้ก็ผิดนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ การที่น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเนี่ยนะครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากอะไรครับ จากของแข็งเป็นของเหลวนั่นเองนะครับ เราจะเรียกมันว่าการหลอมเหลวนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับอะไรครับ สารละลายนะครับ สารละลายเนี่ยเป็นสารผสมที่อะไรครับประกอบด้วยสารบริสุทธิ์ต้องแต่อะไรครับ2ชนิดขึ้นไป 2 3 4 ได้หมดเลยนะครับ โดยองค์ประกอบของสารละลายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 1 คือตัวอะไรครับตัวละลาย 2 คือตัวทำละลายนั่นเองนะครับ นะครับเมื่อเกิดการละลายนะครับอนุภาคของตัวละลายจะทำไมครับกระจายอย่างสม่ำเสมอระหว่างอนุภาคของตัวทำละลายนะครับสารละลายจึงเป็นสารเนื้อเดียวนั่นเองนะครับนะครับสารละลายเนี่ยมีด้วยกันอยู่3สถานะนะครับ1คือของแข็ง2คือของเหลวนะครับ3คืออะไรแก๊สนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับสารละลายในชีวิตประจำวันทั้ง3สถานะที่เราพบเจอกันหรืออยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับแรกเป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับเป็นสารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับก็จะประกอบไปด้วยเหล็กโครเมียมนิกเกิลนะครับโมลิบดีมัสนะครับแล้วก็คาร์บอนนะครับก็เป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนของนักเรียนนั่นแหละนะครับที่นักเรียนเห็นอยู่ทุกวันนะครับนะครับน้ำหวานนะครับน้ำหวานก็จะเป็นสารละลายที่มีฐานะเป็นของเหลวนั่นเองนะครับน้ำหวานก็จะประกอบด้วยอะไรครับน้ำนะครับน้ำตาลแล้วก็สารแต่งสีและกลิ่นนั่นเองนะครับ อันที่3ครับเนาะเป็นอะไรครับอากาศนั่นเองนะฮะอากาศเนี่ยจะเป็นสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับเนาะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สชนิดอื่นอีกนะครับ นะครับนักเรียนทราบมาแล้วนะครับในชีวิตประจำวันเรามีอะไรครับสารละลายทั้ง3ชนิดเลยแล้วครูก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วนะครับและนักเรียนคิดว่านะครับสารละลายแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ มีสารใดเป็นตัวละลายนะครับและสารใดเป็นตัวทำละลายนะครับและเราใช้เกณฑ์ในการระบุตัวละลายและตัวทำละลายได้อย่างไรนะครับ เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับในกิจกรรมที่ 2.1 นะครับเนาะระบุตัวละลายและตัวทำละลายได้อย่างไรนะครับโดยให้เรียนทำไมครับวิเคราะห์สถานะและปริมาณนะครับเนาะเป็นร้อยละนะครับขององค์ประกอบนะครับแต่ละชนิดของสารละลายในตารางต่อไปนี้คือตารางด้านขวามือนะครับเพื่อทำไมครับเพื่ออธิบายเกณฑ์ที่ใช้ในการระบุองค์ประกอบใดนะครับเป็นตัวละลายหรือตัวทำละลายนั่นเองนะครับ อันแรกครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน3สารละลายนะครับก็คือ1คือน้ำหวาน2คือน้ำเชื่อมเมเปิลนะครับแล้วก็3คือน้ำโซดานะครับทั้ง3สารละลายเนี่ยมีฐานะเป็นของเหลวหมดเลยเห็นไหมครับนะครับมาดูองค์ประกอบของสารละลายของน้ำหวานนะครับตัวทำละลายของน้ำหวานคือน้ำครับมีฐานะเป็นของเหลวนะครับร้อยละนะครับ86นะครับมาดูตัวละลายครับเป็นอะไรครับน้ำตาลทรายนะครับเป็นของแข็งร้อยละ12นะครับแล้วก็มีสารปรุงแต่งนะครับเป็นของแข็งร้อยละ2นั่นเองนะครับ มาน้ำเชื่อมเมเปิลมั่งนะครับ เป็นฐานะเป็นของเหลวใช่ไหมครับมาดูองค์ประกอบตัวทำละลายคือน้ำครับเนาะฐานะเป็นของเหลวร้อยละ33ส่วนตัวละลายนะครับเป็นน้ำตาลทรายของแข็งร้อยละ60น้ำตาลชนิดอื่นๆก็เป็นของแข็งครับร้อยละ7นั่นเองนะครับ น้ำโซดานะครับตัวทำละลายก็เป็นน้ำมีฐานะเป็นของแข็งร้อยละ 9.9 นะครับตัวละลายนะครับตัวละลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมีสถานะเป็นแก๊สนะครับร้อยละนะครับ 0.5 นี่คือองค์ประกอบของสารละลายที่มีตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายนะครับอย่างในตารางที่บอกไปนะครับนักเรียนสังเกตเห็นว่าตัวทำละลายของน้ำหวานนะครับเนาะตัวทำละลายของน้ำหวานของน้ำเชื่อมเมเปิลนะครับเนาะแล้วก็น้ำโซดาเนี่ยมีสถานะทำไมครับเหมือนกับสารละลายเลยคือสถานะเป็นอะไรครับของเหลวเห็นไหมครับว่า มันทำไมครับมันเหมือนกันเลยนะครับเป็นของเหลวเหมือนกันเลย นะครับเพราะนั้นและนะครับและตัวละลายของสารละลายทั้ง3ชนิดนะมีสถานะที่แตกต่างนะครับจากสถานะของสารละลายก็คือนะครับน้ำหวานเป็นของแข็งเห็นไหมครับเป็นของแข็งนะครับ ตัวละลายของน้ำเชื่อมเมเปิลก็เป็นของแข็ง นะครับ ตัวละลายของน้ำโซดาก็เป็นแก๊สเห็นครับว่ามันแตกต่างจากสารละลายเลยซึ่งสารละลายเนี่ยเป็นของอะไรครับเป็นของเหลวเห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการระบุนะครับตัวละลายนะครับในการระบุตัวละลายและตัวทำละลายในสารละลายนะครับของน้ำหวานน้ำเชื่อมเมเปิลนะครับน้ำโซดาเนี่ยเราจะพิจารณาจากอะไรครับสถานะของอะไรครับของสารละลายกับสถานะของตัวทำละลายนั่นเองนะครับโดยที่สารที่มีสถานะนะครับ เหมือนสารละลายนะครับเป็นตัวนะครับเป็นตัวทำละลายนะครับเหมือนกันนะเหมือนกันเนี่ยจะเป็นตัวทำละลาย และสารที่มีสถานะทำไมครับแตกต่างจากสารละลายจะเป็นตัวละลายนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้มันมีสถานะเป็นของแข็งเหมือนกับสารละลายเลยเห็นไหมครับมีของแข็งเป็นของเหลวเหมือนกันมันเลยกลายเป็นตัวทำละลายอันนี้เป็นของแข็งซึ่งสารละลายเป็นของเหลวอันนี้เป็นของแข็งซึ่งสารละลายเป็นของเหลวเลยกลายเป็นตัวอะไรครับตัวละลาย ส่วนน้ำเชื่อมเมเปิลก็เหมือนกันนะครับตัวละลายนะครับก็เนี่ยน้ำตาลนะครับเป็นของแข็งใช่ไหมครับ สารละลายเป็นของเหลวนี่เป็นของแข็งสารละลายเป็นของเหลวแตกต่างกันต้องเป็นตัวละลายนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับสถานะเป็นแก๊สแต่ว่านี่เป็นของเหลวเห็นไหมต่างกันก็เลยต้องเป็นตัวละลายแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับนี่น้ำเหมือนกันเลยเพราะนั้นอะไรที่เหมือนกันฐานะเหมือนกันเราจะเรียกว่าตัวทำละลายนั่นเองนะครับนักเรียนพอแยกถูกนะครับ ต่อมาครับเนาะเป็นสารละลาย ทองชมพูนะครับน้องทองชมพูนะครับ 18K นะครับมีฐานะเป็นของแข็ง 4 5น้ำส้มสายชูเป็นของเหลวครับ6อากาศเป็นแก๊สนั่นเองนะครับมาดูที่อะไรครับทองชมพู 18K นะครับมีตัวทำละลายเนี่ยนะครับทองคำเป็นของแข็งร้อยละ75ทองแดงเป็นของแข็งร้อยละ16เงินของแข็งร้อยละ9เห็นไหมครับส่วนน้ำส้มสายชูของเหลวครับมีน้ำนะครับเป็นของเหลวร้อยละ95น้ำอะไรครับ น้ำกรดน้ำส้มนะครับของเหลวร้อยละ5นะครับส่วนอากาศนะครับเนาะก็มีฐานะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับประกอบด้วยตัวทำละลายคือแก๊สไนโตรเจนก็เป็นแก๊สร้อยละ78มีออกซิเจนเป็นแก๊สร้อยละ21นะครับอาร์กอนแก๊สร้อยละ 0.93 คาร์บอนไดออกไซด์แก๊สร้อยละ 0.03 แก๊สอื่นนะครับก็เป็นฐานะเป็นแก๊สเหมือนกันนะครับร้อยละ 0.04 นักเรียนจะเห็นว่าทำไมครับ ตัวอะไรครับตัวทำละลายของทองชมพูนะครับเนาะ 18K น้ำส้มตัวทำละลายตรงนี้นะตารางนี้นะทองชมพูนะครับ 18K น้ำส้มสายชูและอากาศเนี่ยนะครับตัวทำละลายมีปริมาณนะครับมากกว่านะครับเมื่อเทียบกับตัวละลายเห็นไหมครับว่านี่มีต้อง75นี่รวมกันยังไม่ได้75เลยใช่ไหมครับมีน้อยกว่านั่นเองนะครับ ส่วนของเหลวเห็นไหมครับเนาะส่วนอันที่5เป็นน้ำส้มสายชูเห็นไหมครับน้ำส้มสายชูนะประกอบไปด้วยอะไรครับน้ำเนี่ย95เลยนะครับ กรดน้ำส้มแค่5เองเห็นไหมเห็นไหมว่าตัวทำละลายมีปริมาณมากกว่านะครับ ส่วนที่6นะครับเนาะอากาศเนี่ยนะครับเนาะเป็นฐานะเป็นแก๊สเนี่ยมีตัวทำละลายเป็นแก๊สไนโตรเจนเนี่ยร้อยละ78เลยนะครับแต่ตัวละลายเนี่ยนักเรียนเห็นว่ามีหลายอันใช่ไหมมีออกซิเจนอาร์กอนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับแก๊สอื่นๆเนี่ยพอรวมกันเนี่ยก็ยังน้อยกว่าอะไรครับปริมาณของแก๊สไนโตรเจนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการระบุนะครับเนาะในการระบุนะครับ ตัวละลายและตัวทำละลายในสารละลายทองชมพู 18K น้ำส้มสายชู และอากาศเนี่ยเราจะพิจารณาจากปริมาณนะครับปริมาณสารที่มีปริมาณมากที่สุดเนี่ยนะครับเป็นตัวทำละลายนะครับและสารที่มีปริมาณน้อยกว่าเนี่ยนะครับน้อยกว่านะน้อยกว่าจะเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวละลายนั่นเองนะครับต่างจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้จะนะครับ ยึดที่สถานะถ้าเหมือนกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับแต่อันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอะไรครับทองชมพู 18K เนี่ยนะครับทั้งทองคำทองแดงแล้วก็เงินเนี่ยมีสถานะเป็นของแข็งหมดเลยใช่ไหมเราก็แยกไม่ถูกเพราะนั้นเขาเลยยึดว่าถ้าอะไรครับถ้ายึดจากอะไรปริมาณสารนั่นเองนะครับถ้าสารที่มีปริมาณมากสุดเนี่ยจะเป็นตัวทำละลายแต่สารที่มีอะไรครับน้อยกว่าเนี่ยจะเป็นตัวละลายนั่นเองนะครับนักเรียนน่าจะอะไรครับ แยกกันออกแล้วนะครับว่าตัวทำละลายนะครับเราแยกออกได้ยังไงตัวละลายเป็นยังไงนะครับเรามาดูนะครับสารละลายอื่นๆในชีวิตประจำวันเราบ้างนะครับที่มีขนาดเป็นของแข็งนะครับของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองนะครับอันแรกนะครับ สารละลายที่มีขนาดเป็นของแข็งเช่นทองเหลืองนะครับนักเรียนก็จะเห็นก๊อกนะครับเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับชนิดหนึ่งนะครับประกอบด้วยทองเหลืองกับสังกะสีในอัตราส่วนโดยมวลของทองแดงต่อสังกะสีเท่ากับ5ต่อ95ลองให้นักเรียนคิดสิครับว่าสารใดเป็นตัวละลายและสารใดเป็นตัวทำละลายเราห้องเรียนจบไปนะครับ สารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับเนาะเช่นทองเหลืองเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยทองแดงกับสังกะสีนะครับเนาะในอะไรครับอัตราส่วนโดยมวลนะครับของทองแดงกับสังกะสีเท่ากับ5ต่อ95นักเรียนคิดว่าสารใดเป็นตัวละลายสารใดเป็นตัวทำลายครับนักเรียนน่าจะตอบได้แล้วบางคนนะครับเพราะนั้นตัวทำละลายก็คืออะไรครับ สังกะสีใช่ไหมครับตัวละลายคืออะไรครับทองแดงนั่นเองนะครับเพราะว่าทำไมครับสังกะสีมีปริมาณทำไมครับมากกว่านั่นเองนะครับเพราะทั้งสองอันเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นสารที่มีฐานะเป็นของแข็งนั่นเองนะครับ ทองเหลืองบางชนิดนะครับเนาะหรือชนิดอื่นๆเนี่ยนะฮะอาจจะมีอัตราส่วนโดยมวลของทองแดงกับสังกะสีที่ทำไมครับแตกต่างกันออกไปนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนะครับวัตถุประสงค์ของการใช้งานนั่นเองนะครับต่อมาครับนะ สารละลายอื่นนะครับในชีวิตประจำวันนะครับก็อันนี้เป็นของเหลวบ้างนะครับสารละลายที่มีฐานะเป็นของเหลวนะครับเช่นแอลกอฮอล์ล้างแผลครับประกอบด้วยอะไรครับ ประกอบด้วยอะไรไอโซโพรพิลนะครับเนาะแอลกอฮอล์และน้ำนะครับในอัตราส่วนโดยปริมาตรของไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ต่อน้ำเท่ากับ70ต่อ30นักเรียนคิดว่าสารใดเป็นตัวละลายครับสารใดเป็นตัวทำละลายนักเรียนน่าจะตอบได้แล้วนะครับว่าสารที่เป็นตัวทำละลายนะครับในของเหลวชนิดนี้คืออะไรครับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะครับส่วนตัวละลายคืออะไรครับคือน้ำนั่นเองนะครับดูจากอะไรครับปริมาณนั่นเองนะครับ ต่อมาครับสถานะแก๊สครับสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สนะครับเช่นแก๊สหุงต้มนะครับประกอบด้วยแก๊สโพรเพนและบิวเทนนะครับในอัตราส่วนโดยปริมาตรของโพรเพนนะครับกับบิวเทนเนี่ย70ต่อ30นะครับนักเรียนคิดว่าสารใดเป็นตัวละลายและสารใดเป็นตัวทำลายครับเข้าท้ายแล้วนักเรียนน่าจะทำไมครับตอบได้แล้วนะครับสารใดที่เป็นตัวทำลายโพรเพนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละลายเป็นบิวเทนนะครับก็ดูว่าทำไมครับโพรเพนมันมีมากกว่านะครับเพราะว่าทั้งโพรเพนและบิวเทนมีฐานะเป็นแก๊สนั่นเองนะครับก็เราก็ดูจากปริมาณนะครับว่าอะไรมีปริมาณมากกว่าถ้ามากอันไหนมีปริมาณมากกว่าก็จะเป็นตัวทำละลายนั่นเองนะครับอันไหนมีน้อยกว่าก็จะเป็นตัวละลายนั่นเองนะครับในกรณีก็เป็นโพรเพนเป็นตัวทำละลายแล้วก็บิวเทนเป็นตัวละลายนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับเนาะเป็นอมัลกัมอุดฟันนะครับเนาะในการอุดฟันเนี่ยก็จะเป็นวิธีการหนึ่งของทันตกรรมในการรักษาพื้นฐานในการรักษาและฟันผุฟันแตกฟันบิ่นหรืออะไรครับวัสดุอุดฟันนั่นเองนะครับเนาะเก่าชำรุดอะไรพวกนี้นะครับโดยการใช้นะครับวัสดุนะครับเนาะอุดฟันนะครับหรือเติมเต็มเนื้อฟันในส่วนที่ทำไมครับขาดหายไปนั่นเองนะครับนักเรียนบางคนก็เคยนะครับเคยได้รับการอุดฟันแล้วนะครับซึ่งนะครับอมัลกัมอุดฟันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับเงินของแข็งนะครับเงินก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ 27% นะครับแล้วก็ทำไมครับของแข็งนะครับก็เป็นไอ้ปลอดนะครับโทษทีนะครับปลอดก็จะเป็นของเหลวนะครับเนาะเป็นของเหลวสีแดง 50% นะครับแล้วก็ สีม่วงก็เป็นอะไรครับสีม่วง เป็นทองแดงนะครับเป็นของแข็งนะครับก็มีอยู่ 8% นะครับแล้วก็อื่นๆอีกเป็นของแข็งอีก 1% นะครับ นะครับ นักเรียนคิดว่าสารใดเป็นตัวทำละลายครับและทราบได้อย่างไรนักเรียนลองศึกษาดูสิครับนักเรียนทราบได้อย่างไรว่าสารใดเป็นตัวทำละลายในของอมัลกัมอุดฟันครับ นะครับนักเรียนก็จะทราบแล้วว่าถ้าเราพิจารณาสถานะของอมัลกัมอุดฟันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสารละลายที่มีสถานะเป็นของอะไรครับของแข็งนะครับเงินนะครับซึ่งมีฐานะเดียวกับอมัลกัมนะครับอุดฟันนะครับแล้วก็เป็นอะไรครับของแข็งที่มีปริมาณมากที่สุดด้วยก็เลยจัดเป็นตัวทำละลายนั่นเองนะครับส่วนสารอื่นก็จะเป็นอะไรครับจัดเป็นตัวละลายแทนนั่นเองนะครับนะครับเรามาสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะรู้ว่าสารละลายเนี่ยเป็นสารที่ประกอบด้วยกันอยู่2ชนิดขึ้นไปนะครับ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันโดยนะครับโดยไม่เกิดเป็นสารใหม่นะครับซึ่งสารละลายเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่3ฐานะคือฐานะของแข็งของเหลวแล้วก็ฐานะแก๊สนั่นเองนะครับซึ่งนะครับสารละลายก็จะประกอบไปด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายนั่นเองนะครับเกณฑ์ในการระบุว่าสารใดนะครับเป็นตัวละลายหรือสารใดเป็นตัวทำละลายนะครับเราก็ดูจากอะไรครับ1สารละลายที่มีองค์ประกอบนะครับฐานะเหมือนกันนะครับ สามารถระบุนะครับ ตัวละลายและตัวทำละลายโดยอะไรครับโดยใช้ปริมาณของนะครับเกณฑ์นะครับเนาะปริมาณของสารเป็นเกณฑ์นะครับสารที่มีนะครับปริมาณมากสุดนะครับเนาะถ้าเหมือนกันนะปริมาณมากสุดเนี่ยเป็นตัวทำละลายแต่ถ้าองค์ประกอบอื่นก็เป็นตัวอะไรครับเป็นตัวละลายไปเลยนะครับนี่คือที่มีฐานะเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับถ้าสารละลายมีองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบมีฐานะทำไมครับต่างกันนะครับสามารถระบุตัวละลายหรือตัวทำละลายโดยใช้อะไรครับฐานะและปริมาณของสารเป็นเกณฑ์โดยสารที่มีฐานะนะครับเหมือนกับสารละลายซึ่งส่วนใหญ่เป็นสารที่นะครับมีปริมาณมากที่สุดอยู่แล้วนะครับจะเป็นตัวทำละลายนั่นเองนะครับองค์ประกอบที่เหลือก็จะเป็นตัวนะครับตัวละลายหมดเลยนี่ก็คือเนื้อหาในบทเรียนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนจะจากไปวันนี้ครูขอให้เรียนฝากติดตามในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ